สวัสดีครับวันนี้มาดูเกมไวยปั้ม w w e 2อ k ยี่ส e a สองดีแมตครับ cm พังพระจอนสีหน้าเกินเล็กน้อยตามธรรมเนียมคู่นี้ก็เจอกันมาบ่อยอะแต่ว่าไม่เคยเจอกันในเลรซเมเนียแบบหนึ่งต่อหนึ่งอ่าคลิปนี้จัดไป มาก่อนเลย Base in the World c ซอพังพี่พังของเราพ่อหนุ่มชิคาโกชิคาโกเมดพัง M ถ้าไปที่อื่นโดนโห <c oughs> ถ้าอยู่ชิคาโกนี่ทำอะไรก็ไม่ผิด ่วงปี2,011นเี่เขาเรียกว่าเป็นยุคทองของพี่ซีอีมพังเลยนะปั๊มเจอจอนซีนาดได้แมตช์ห้าดาวเลยเออตอนนี้ทองน่าจะลอกแล้วอายุเริ่มเยอะ ไม่ฟิตเหมือนแต่ก่อนเจอกับคนนี้เลยคู่ปราบเกา่าแชมป์โลก16สมัยพี่จอนซีน่าฮัสเตอร์ลอตีเลสเปกเนเวอร์กิฟอัพอย่ายอมแพ้นะทุกคนจงสู้ต่อไป Mr. Never keep up. Even his have to <silence> admit Cena's dedication. He never gives anything less than his very best. From where I'm sitting, he is the greatest WWE superstar in history. Cena is a superstar in every sense of the word. In fact, he was referred to by Mr. McMahon as the Babe Ruth of WWE. Cena is a guy who achieves success beyond anybody's wildest imagination. เอาละครับแมต์นี้ต้องหกดาวลูกขนาดนั้นเร็วะคนดูตะโกนเชียร์ซีนาซีนาชัดเจนลุยเอาพี่พังจับเวียงเข้าเทินบัคเกลิลมาสายเป็นบูดอกพี่พังเปิดก่อนเลยมามาซีนากระทืบ ยันสวนสาซีนาขอบางเว้ยจับฟาดเลยไปไหนเรากระทืบเตะหลังเอาครับขึ้นเชือกเส้นสามเลยสีนาเลกดอบอุ้ยแปลกๆเอากดเลย,ยได้แค่สอง No กระทืบไหลกระทืบเตะอย่างเดียวพีพังเตะบ้างจับสยบจับยกพายได้เวอร์โอ้โหถ้าอันตรายแล้วก็ดอปคิกเข้าไปเป็นพีพังกลับมาได้เปียบขึ้นมานี่เลยซีหน้าใส่เข้าไปจ้วงซีหน้าสวรรคืนเอ้ามาเลยเหรอโอ้โห นำล่องเตมหัววันอีกแล้วคู่นี้ไหลกระแทกไปสองทีแล้วก็จับฟาดเอาละพอดีอย่างนี้มาห้านิ้วมาตรฐานยูแคนชิมีเสริมแรงไฟนักเกิลชอฟเฟลมาไปไหนเราขอกดดีกว่าโอ้โหได้แค่สอง โอ้ถ้าของจริงนี่ต้องใส่ A-A ก่อนนะพี่ซีหน้าแคลรีบมาใส่ก็ได้วะบนนักเอาสปริงมาครับพี่พังอุ้ยแล้วก็วิ่งมาสาวิงกิ้งเน็เบเกอร์เอาเฮ้ยสองดาวครึ่งแล้วมาอนาคอนดาไว้ถ้าไปตายจับล็อกของพี่พังเอาสีหน้าดินดิ้นด้วยเขา่า เอาเว้ยอีก2ดาวครึ่งก็5้ดาวละมาเอาไปสนนาน k อ e y แล้วก็เตะหลังอีกเอาพี่พังวิ่งมาเซาวิว่งจิงเน a บเก r e a มามาซีหน้าจับโยกครับอุ้ยอุ้ยสอกซีหน้าสอกยังไม่อยากนอนวันนี้ผมโดบมาเยอะมัด ไซวอล์กแรลมกดดีกว่าทนได้ฮะปวดกลียนมากลางปีกเลยเจาให้ได้รอบนี้มาเอเอะเออต็มเต็มกดเรียบร้อยโอ้โห ไอ้รู้สึกมันจบไ้ไปหน่อยนะพี่พังแก่แล้วส่วนซีนาก็ไม่น้อยหนะ้าแมตเลยสั้นหน่อยไม่เกี่ยวมัง้งนี่มันเกมนะแต่ไม่รู้ว่าซีนาชนะแล้วนี่ซุปเปอร์ซีนา